สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนรู้หน่วยการเรียนรู้ที่สิบนะครับ เรื่องการปฐมพยาบาลครับ วิชาสุขศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ก่อนอื่นมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันเลยนะครับ หนึ่ง อธิบายความหมายและความสำคัญของการปฐมพยาบาล สอง อธิบายหลักทั่วไปในการปฐมพยาบาลนะครับ สาม อธิบายวิธีปฐมพยาบาลผู้ป่วยที่ประสบอุบัติเหตุอย่างถูกวิธีได้ การปฐมพยาบาลนะครับ การช่วยเหลือเบื้องต้นโดยรีบด่วนแก่ผู้ได้รับบาดเจ็บหรือผู้เจ็บป่วยนะครับ กระทันหัน เพื่อช่วยบรรเทาความเจ็บปวด และทำให้ได้รับอันตรายน้อยที่สุด ก่อนที่จะนำส่งโรงพยาบาลให้แพทย์รักษาต่อไป สำหรับผู้ที่ให้การช่วยเหลือต้องมีความรู้ในการปฐมพยาบาลช่วยเหลืออย่างรวดเร็วและถูกต้องถูกวิธีนะครับ การปฐมพยาบาลมีความสำคัญดังนี้ การปฐมพยาบาลเป็นการช่วยรักษาชีวิตของผู้บาดเจ็บหรือผู้ป่วย การปฐมพยาบาลช่วยป้องกันไม่ให้ผู้บาดเจ็บหรือผู้ป่วยมีสภาพหนักกว่าเดิม ช่วยป้องกันอันตรายจากการบาดเจ็บ การปฐมพยาบาลเป็นการทำให้บรรเทาความเจ็บปวดหรือทรมานน้อยลงครับหลักทั่วไปในการปฐมพยาบาลมีดังนี้นะครับ ในสถานที่ที่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือผู้ป่วยสังเกตสถานการณ์และสิ่งแวดล้อมไม่ควรให้คนมุงแน่นนะครับ สอง ประเมินสภาพแวดล้อมรอบๆที่เกิดเหตุว่าปลอดภัยหรือไม่ สาม หากประเมินแล้วไม่สามารถช่วยเหลือผู้ป่วยหรือผู้บาดเจ็บได้ตามลำพังให้ติดต่อช่วยเหลือจากผู้อื่นแทน สี่ จัดท่าให้ผู้ป่วยหรือผู้บาดเจ็บนอนนิ่งๆในท่าสบายๆหรือท่าที่เหมาะสมนะครับ ห้า ประเมินสภาพผู้บาดเจ็บหรือผู้ป่วย เช่น ตรวจดูระดับความรู้สึก ความรู้สึกตัวนะครับ ตรวจดูทางเดินหายใจให้โล่ง ตรวจดูการหายใจ ถ้าตรวจถ้าผู้ป่วยไม่หายใจต้องทำ ซี พี อาร์ หรือเรียกศูนย์นเรนทร หนึ่งหกหกเก้า ถ้าจำเป็นต้องเคลื่อนย้ายผู้ป่วยผู้บาดเจ็บนะครับ ต้องกำหนดให้ท่าที่ถูกต้อง อุบัติเหตุบางอย่างจำเป็นต้องได้รับการรักษาที่ถูกต้องจากผู้เชี่ยวชาญ ต้องส่งไปโรงพยาบาลทันที วิธีปฐมพยาบาลคนเป็นลมนะครับ คนเป็นลมเป็นอาการที่เกิดจากเลือดไปเลี้ยงสมองไม่เพียงพอชั่วคราว ทำให้ผู้บาดเจ็บหรือผู้ป่วยไม่รู้สึกตัวในชั่วขณะหนึ่งนะครับ การเป็นลมหน้าซีดหรือเป็นลมธรรมดานะครับ เรามาดูกัน สาเหตุเมื่อร่างกายอ่อนเพลีย ทำงานหนักเหนื่อยมาก หิวจัด ตกใจหรือเสียใจมาก และการยืนอยู่ในที่อบอ้าวนานๆ อาการนะครับ หน้าซีด ปากซีด ตัวเย็น วิงเวียนศีรษะ ชีพจรเบา เหงื่อออกมาก การปฐมพยาบาล ห้ามคนมุงดู พาเข้าที่ร่มนะครับ ให้อยู่ในที่อากาศถ่ายเทได้สะดวก สอง ให้นอนราบ ยกเท้าสูงกว่า ถ้านอนไม่ได้ให้นั่ง แล้วโน้มศีรษะลงมาอยู่ระหว่างเข่า สาม คลายเสื้อผ้าให้หลวมๆ และให้หายใจเข้าออกลึกๆ สี่ เมื่อรู้สึกตัวแล้วให้ดื่มน้ำหวานหรือน้ำเกลือแร่ ห้า นะครับ ถ้าเกิดอาการยืนนานๆให้เคลื่อนไหว หรือเปลี่ยนอิริยาบถนะครับ ถ้าอาการไม่ดีขึ้นให้รีบส่งโรงพยาบาล การเป็นลมเนื่องจากเสียเหงื่อมากครับ สาเหตุทำงานหรืออยู่ในที่อากาศอบอ้าวร้อนจัดกลางแดด หรือการวิ่งมาราธอน ร่างกายจึงเสียเหงื่อมากนะครับ ทำให้สูญเสียเกลือแร่และน้ำมากผิดปกติ อาการคือเป็นตะคริวปลายมือปลายเท้า หรือปวดศีรษะคลื่นไส้ ผิวหนังซีด มีเหงื่อมาก ตัวร้อนกว่าปกติเล็กน้อย ชีพจรเบา หรือเต้นเร็วนะครับ การปฐมพยาบาลนะครับ ให้ผู้ป่วยเข้าที่ร่ม หรือในที่อากาศเย็นกว่าเดิม ห้ามคนมุงดูนะครับ นอนราบ คลายเสื้อผ้าให้หลวมไว้ ใช้ผ้าชุบน้ำเย็นหรือน้ำแข็งเช็ดหน้าเช็ดตัวเช็ดแขนนะครับ ถ้ารู้สึกตัวให้ดื่มน้ำผสมเกลือแร่ ดื่มอย่างช้าๆนะครับ การเป็นลมเนื่องจากลมร้อนนะครับ สาเหตุ อยู่ในที่อากาศร้อนสูง ไม่มีลมพัดผ่าน ร่างกายไม่สามารถระบายความร้อนออกจากเหงื่อได้นะครับ ควบคุมความร้อนในสมองบกพร่อง ร่างกายได้ควบคุมความร้อนสูงเป็นเวลานาน อาการกระวนกระวายกระสับกระส่ายนะครับ ปวดศีรษะและวิงเวียนศีรษะ ผิวหนังแดงร้อนจัด ไม่มีเหงื่อ ชีพจรเต้นแรงและเร็ว หมดความรู้สึกชั่ววูบนะครับ อาการ อาการอย่างนี้เราต้องรักษาปฐมพยาบาลคือ ให้ผู้ป่วยนอนราบที่เย็นนะครับ เพราะต้องให้อากาศถ่ายเทได้ดี คลายเสื้อผ้าให้หลวม หรือถอดเสื้อผ้าออก เช็ดตัวด้วยน้ำเย็น หรือเปิดพัดลมช่วยระบายความร้อน เมื่อร่างกายเย็นลง ให้ห่มด้วยผ้าผืนบางๆ สังเกตอาการอย่างใกล้ชิดนะครับ และนำส่งโรงพยาบาลถ้าไม่ดีขึ้น คลิปนี้ฝากทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณครับ